สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์อนาวิโรนะครับ นกนำโชคราศีสิงห์ เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางอยู่ในส่วนตรงนี้ 2 ตัวก็มี 07 05 แล้วก็ 57 ครับ 3 ตัวชุดเดียวได้แก่ 507 ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างของแอดคนมหาเฮง อาจารย์มีชุด 2 ตัวมาให้เป็นแนวทาง 9 ชุดด้วยกันทุกท่าน แถวบนสุดก็มี 61 64 66 01 04 06 21 24 แล้วก็ 26 นะครับ 16 ธันวาคม 2566 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งของอาจารย์นะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลชุด 2 ตัว ให้มาเป็นแนวทาง 6 ชุดด้วยกัน ก็จะมี 17 27 57 18 28 แล้วก็ 58 ทุกท่าน 6 ชุดด้วยกันเนาะ แคปหน้าจอเอานะครับ ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ มาต่อกันที่แนวทางของแอดหนาวน้ำค้างนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลล่าง อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 6 ชุด มี 51 61 52 62 21 แล้วก็ 56 นะครับ วันที่อยู่ในส่วนตรงนี้ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลบนนะครับ ชุด 3 ตัวชุดเต็มของอาจารย์ ให้มาเป็นแนวทาง 10 ชุดด้วยกันนะครับ สำหรับชุดเต็ม หลักร้อยที่อาจารย์ทำได้ก็คือเลข 9 กับเลข 7 นะครับ 2 ตัวบนก็ตามนั้นเลยทุกท่าน ชอบชุดไหนก็ไปเก็งกันดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดเน้นของอาจารย์แล้ว อาจารย์บอกเพิ่มเติมมาด้านบนบอกว่าเด่น 2 เลขชุด 3 ตัว ชุดเด่นของอาจารย์ก็คือ 972 กับ 672 ชุดรอง ชุด 2 ตัวตามนี้นะครับ แนวทางของแอดหนาวน้ำค้าง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเม็ดเดียวของแอดอมรินทร์ อาจารย์ให้มา 2 ชุดนะครับ ได้ 24 กับ 67 24 กับ 67 แนวทางเม็ดเดียวของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ ไปแอบเห็นแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ ก็เลยนำงวดใหม่มาแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ เผื่อชอบเนาะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเพื่อนแท้นะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัว อาจารย์ให้แนวทางล่างกันบนมาทุกท่าน ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ เลขชุด 2 ตัวของอาจารย์ ในส่วนข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์ เลขเด่น 2 ตัวนั้นยังไม่ให้มานะครับ นำข้อมูลชุดนี้ของอาจารย์ไปพิจารณาก่อนทุกท่าน ต่อมาก็แอดหนูผีพเนจร อาจารย์สรุปผลคำนวณมาให้นะครับ เป็นข้อมูลบนนะครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้ 6 กับ 9 เลขชุดก็มี 892 กับ 862 ทุกท่าน 3 ตัว 892 กับ 862 2 ตัวมี 92 กับ 62 นะครับ แนวทางของแอดหนูผีพเนจร ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดคุณหญิงงามใจ อาจารย์ให้เด่น 5 นะครับ งวดนี้เลขชุด 2 ตัวก็มี 50 52 54 57 58 59 3 ตัวก็จะมี 785 285 195 495 ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลเม็ดเดียว 3 ตัวเม็ดเดียวได้แก่ 785 ทุกท่าน 785 2 ตัวได้ 85 จัดไปครับแอดคุณหญิงงามใจ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดอินซีเท่านะครับ ชุด 3 ตัวอยู่ด้านบนก็จะมี 209 219 229 ด้านล่างได้ 421 431 441 ครับ สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน มาลุ้นกันงวดใหม่ จะมาไหม ต่อมาครับล่างชุดเต็มของแอดคาน ตามนั้นเลยนะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอเอาเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลบนชุดเต็ม ทุกท่านบนชุดเต็ม มาต่อกันที่แนวทางของแอดท่านนี้ครับ แอดไม่ต้องถามตามก็พอ ผมไปเห็นงวดเก่าของอาจารย์เข้านะครับ ก็เลยนำงวดใหม่ใบนี้มาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะ เผื่อชอบ ข้อมูลบนครับชุด 3 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 2 ชุดได้แก่ 657 กับ 567 ทุกท่าน 657 กับ 567 ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์ 2 ชุดที่ให้มาก็คือ 57 กับ 67 ตามนี้ครับ สวัสดีปีใหม่ 2567 ตามนี้ครับนำมาฝากท่านผู้ชมไม่ต้องถามตามก็พอ ต่อมาครับแนวทางบัวคำศรีชุด 3 ตัวได้ 125 กับ 072 125 กับ 072 2 ตัวก็มี 2598 แล้วก็ 10 2598 แล้วก็ 10 นะครับ ใบนี้เป็นแนวทางของ @IQ Idea ข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์ได้ 71 กับ 91 ชุด 3 ตัวได้ 871 กับ 891 ทุกท่าน วันที่อยู่ในส่วนตรงนี้ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์สามารถนะครับ ชุด 3 ตัว อยู่ตรงนี้ครับ 2 ชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะมี 562 กับ 764 562 กับ 764 2 ตัวอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ 6 ชุด ในส่วนเลขวิ่งบนล่างของอาจารย์ได้ 6 กับ 7 นะครับ ตามนี้ครับข้อมูลแนวทางของแอดสามารถ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเงินจันแก้วครับ 16 ธันวา 66 ผมได้มาใบนี้นะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 4 ชุด ก็จะมี 6776 66 แล้วก็ 77 ตามลำดับครับ แนวทางของแอดเงินจันแก้ว มาต่อกันที่แนวทางของแอดสุขรับทำตรายาง เลขเด่น 3 ตัวขออภัยเลขเด่น 4 ตัว ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะมี 3568 นะครับ 3568 เลขชุด 3 ตัวก็จะอยู่ด้านล่าง รวมแล้วตามที่เห็นเลยนะครับ ชอบก็แคปหน้าจอเอาทุกท่าน ผมก็นำมาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ต่อมาก็ในทางของเยนันนะครับ ชุด 3 ตัวได้ 750 ชุดเดียวนะครับ 750 ชุดเดียว อย่าลืมตัดเล่นนะครับ 75 70 50 ประมาณนี้ 2 ตัวเม็ดเดียวของอาจารย์ได้ 8 กับ 9 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดลุงแป้นทุกท่าน 16 ธันวาคม 2566 ข้อมูลส่วนด้านบนนะครับ ชุด 3 ตัวได้แก่ 980 980 2 ตัวก็มี 08 72 69 แล้วก็ 10 3 ท้ายของอาจารย์ได้ 650 กับ 889 ตามนี้ครับ แนวทางของแอดลุงแป้น ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเด็กชลนะครับ เลขพวงอยู่ด้านบนในส่วนตรงนี้ได้ 27068 นะครับ 27068 ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวครับ อาจารย์จับมาให้สองชุดทุกท่าน สองชุด ได้แก่ 680 กับ 078 สองตัวบนล่างได้ 08 68 76 แล้วก็ 78 ตามลำดับครับ แนวทางของแอดเด็กชล ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ